วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ด่วนผลประกบคู่บุรีรัมย์ ACL Elite รอบ 8 ทีมสุดท้าย พิธีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite รอบ 8 ทีมสุดท้าย จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 17 มีนาคม ตามเวลาประเทศไทย 14.00 น.ที่สำนักงานใหญ่ของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย หรือ AFC ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยจะมีการถ่ายทอดสดทาง BG Sport ในรอบนี้การจับสลากให้ทีมจากโซนตะวันออกพบกับทีมจากโซนตะวันตกเป็นครั้งแรก ปรากฏว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทย พบกับอัลอาลียอดทีมแกร่งจากซาอุดิอาระเบีย ส่วนอัลนาเซอร์ที่มีคริสเตียโนโรนัลโดยอดดาวยิงเบอร์หนึ่งของโลก จะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแกร่งจากญี่ปุ่น โดยผลการจับสลากประกบคู่ ACL Elite รอบ 8 ทีมสุดท้ายมีดังนี้ อัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบีย ปะทะกับกวางจู FC จากเกาหลีใต้ อัลอาลีจากซาอุดิอาระเบียปะทะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากประเทศไทยของเรา โยโกฮาม่าเอฟมารินอสญี่ปุ่น พบกับอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบีย คาวาซากิฟรอนตาเร่จากญี่ปุ่น พบอัลซาดจากกาตาร์ การแข่งขันรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 26 เมษายนนี้ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็ถือว่าเข้ามาสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายหนักหมดนะฮะท่านผู้ชม แต่บุรีรัมย์ของเราก็ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์นะครับ หลังเคยเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ สู้ตาย ด่วนนักเตะร้านราแจ้งถอนตัวทีมชาติไทยอิชิอิเรียกแข้งใหม่แล้ว มาซาตาอิชิอินะครับเผยมีนักเตะแจ้งถอนตัวเตรียมประกาศรายชื่อแข้งใหม่เร็วๆนี้ มาซาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับเปิดเผยว่ามีนักเตะรายหนึ่งแจ้งถอนตัวจากทีมชุดลุยสู้ศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือก โดยขณะที่อยู่ระหว่างการพิจารณาเรียกผู้เล่นใหม่เข้ามาแทนที่ และจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ สำหรับการรายงานตัวของนักเตะทีมชาติไทยส่วนใหญ่เดินทางมาครบถ้วนยกเว้นสารสลักไหประโคนแบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ที่ยังต้องรอการยืนยันอีกครั้งว่าจะสามารถร่วมทีมได้หรือไม่ ท่านี้มาสดาอิชิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่อุ่นเครื่องในนัดแรกตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์พบกับทีมชาติอัฟกานิสถานทีมแกร่งจากตะวันออกกลางในวันที่ 21 มีนาคมนี้ เตรียมลุยศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากขึ้นปลายเดือนมีนาคมนี้โดยทีมชาติไทยนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวร่วมสายกับเติร์กเมนิสถานไต้หวันและศรีลังกาโดยจะประเดิมเกมแรกในบ้านพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคมนี้จะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับทีมชาติไทยจำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นซึ่งการแข่งขันในรอบนี้จะเอาแชมป์กลุ่มเพียงหนึ่งเดียวไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกเอเชียคัพ 2027 ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปนะครับ บรรยากาศทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเข้าแคมป์วันแรก ช้างศึกเต็มลุยเอเชีย ทัพช้างศึกนะครับ มารายงานตัวก่อนลุยอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ และเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกนะครับ บรรยากาศรายงานตัวของทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่วันแรกก่อนลงทำศึกในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์และเกมสำคัญในศึก เอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกโดยทั้งสองนัดจะจัดขึ้นที่สนาม ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ก็เรียกได้ว่ามาครบกันหมดนะครับชนะทิพย์นะครับ เบนจามินเจมส์เนวิทนะครับสุภโชคสารชาตินะครับเทพเตอร์วีรเทพป้อมพันธ์นะครับกองหลังเอเดดดอลเลาะนะครับนิโคลัสมิโคสันนะครับและมีจรัญเข็มดีนะครับเจ้ากันธนวัฒน์สิงห์จิตถาวรนะครับแล้วก็ สุพนัทเหมือนตานะครับดาวรุ่งพุ่งแรงโดยโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับแมตช์อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เริ่มจากนัดแรกนะครับวันที่ 21 มีนาคมทีมชาติไทยพบกับอัฟกานิสถานนะครับตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรงที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับส่วนศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกนะครับ นัดแรกวันที่ 25 มีนาคมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกาตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดย 2 นัดจะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และ YouTube Channel BG Sport แฟนช้างศึกเตรียมติดตามและให้กำลังใจกันได้ กวินธรรมสัจจนันท์นะครับเผยความพร้อมไทยU23 ปีศึกโดฮาครับ กวินบินได้นะครับหรือกวินธรรมสัจจนันท์โค้ชผู้รักษาประตูทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับเผยเป้าหมายของทีมในศึกโดฮาคัพ 2025 ทัวร์นาเมนต์แมตช์อุ่นเครื่องแข่งขันที่ประเทศกาตาร์ในระหว่างวันที่ 17 ถึงที่ 26 มีนาคมนี้นะครับ โค้ชตอนครับเปิดเผยว่าดีใจที่ได้เจอน้องๆจริงๆผมก็ได้เจอน้องๆกลุ่มนี้ตั้งแต่2แคมป์ที่ผ่านมาแล้วได้ติดตามดูการแข่งขันของน้องๆอยู่เรื่อยๆว่าจะเป็น ไทยลีก 1 ไทยลีก 2 หรือไทยลีก 3 ตามแต่ละทีม แต่ก็ยินดีกับน้องๆที่มีชื่อไปอุ่นเครื่องที่กาตาร์ในครั้งนี้ครับ ส่วนเป้าหมายของทีม U23 ปีชุดนี้ในโดฮาครับจริงๆก็เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่อยากให้ดูถึงผลงานของแต่ละคนก่อน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อน และก็ทำผลงานของทีมให้ดีมันก็จะต่อยอดไปถึงช่วงการแข่งขันในเดือนกันยายนอีกด้วย ก็เป็นรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียรวมถึงปลายปีนี้ก็มีซีเกมในเดือนธันวาคมด้วยซึ่งทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ก็น่าจะเป็นการเริ่มต้นการเตรียมตัวนับจากนี้เป็นต้นไปครับ ก็ขอเชิญแฟนๆนะครับช่วยติดตามเชียร์พวกเราด้วยทีมชาติไทยU23 ปีรวมไปถึงทีมชาติไทยในทุกๆชุดนะครับตอนนี้ก็มีเดินทางไปแข่งหลายที่เลยรวมถึงทีมชุดU23 ปีก็มีแข่งที่กาตาร์ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนก็มีคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียและซีเกม ในช่วงปลายปีนี้ซึ่งก็เป็นรายการใหญ่ที่แฟนบอลทั้งประเทศรอเชียร์แน่นอนอยากจะขอกำลังใจจากแฟนบอลให้ช่วยเชียร์น้องๆทีมชาติไทยทุกคนกันด้วยนะครับขอบคุณครับโค้ชตองกล่าวปิดท้ายนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับมาช่วยทีมชาติไทยชุดU23 ปีนะครับเป็นโค้ชผู้รักษาประตูนะฮะ เราปิดท้ายกันด้วยสุภโชคสรชาตินะครับไม่ประมาทนะครับพร้อมช่วยทีมชาติไทยลุยศึกในเดือนมีนาคม ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแนวรุกช้างศึกนะครับจากฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรทีมในศึกเจลีกญี่ปุ่น2นะครับเผยความพร้อมก่อนลุยสู้ศึกใหญ่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ สุภโชคสรชาติแนวรุกทีมชาติไทยได้เดินทางมารายงานตัวเข้าแคมป์ฝึกซ้อมก่อนพบกับอัฟกานิสถานและศรีลังกาในเดือนมีนาคม โดยสุภโชคได้เปิดเผยนะครับว่าการเจอกับศรีลังกามีอันดับต่างกันก็จริงแต่เราจะไม่ประมาทคู่แข่งและจะพยายามทำเต็มที่ช่วยทีมเก็บชัยชนะในนัดแรกของศึกเอเชียคัพรอบคัดเลือกให้ได้การเล่นในเจลีก 2 รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากพอสมควรเพราะเน้นการเข้าเรื่องใช้พละกำลังมากกว่าความสามารถส่วนตัวจึงเป็นเรื่องยากต่อการปรับตัวส่วนเรื่องสภาพร่างกายตอนนี้ฟิตสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ สุภโชคยังคงติดตามให้กำลังใจบุรีรัมย์ในศึก AFC Champions League Elite รวมถึงสุพนัทน้องชายอยู่เสมอส่วนเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตาด้วยความเป็นพี่น้องกันก็ยังติดต่อและพูดคุยให้กำลังใจกันตลอดเวลา โดยสโมสรก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆสำหรับบุรีรัมย์ผูกพันซึ่งการเห็นผลงานของทีมไปในทิศทางที่ดีก็มีความสุขมากครับสุภโชคกล่าวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับเจ้าผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 17 มีนาคมนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ถือว่าโหดนะครับเจอกับทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ นั่นก็คือทีมอัลอาลีนะครับ ก็ต้องว่า แข่งเย้าเยือนนะครับเริ่มวันที่ 25 เมษายนนัดแรกนะครับและนัดที่ 2 วันที่ 4 พฤษภาคมนะครับบุรีรัมย์ก็จะออกไปเยือนก่อนนะครับแล้วค่อยมาเตะในบ้านในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ